ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 หนังสือประจำวันนี้ พ่อผมเป็นมหา ของอาจารย์วศิน อินทสระ ตอนที่ 2 ผมยังไม่ได้บอกท่านว่าผมชื่ออะไร นามสกุลอะไร ผมขอถือโอกาสบอกเสียเลยว่าผมชื่อกตัญญู พุทธรัตน์ ทั้งชื่อและนามสกุลผมมีความหมายไปในทางพระพุทธพระธรรม พ่อผมเป็นคนรักพระรัตนตรัยอย่างสุดยอด แม้จะตั้งชื่อลูกก็ตั้งให้มีความหมายในทางธรรม ผมไม่รักทั้งชื่อและนามสกุล แต่ก็ไม่ถึงกับเกลียด เพียงแต่เฉยๆเท่านั้น ผมอยากให้ชื่อและนามสกุลผมกระเดียดกระเดียดไปทางฝรั่งหน่อยๆ ผมรู้สึกโก้ แต่พ่อผมไม่ชอบทำอะไรอย่างฝรั่ง นอกจากกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น พ่อผมไม่ชอบผูกเนคไทใส่เสื้อนอก ท่านบอกว่าร้อน เป็นเครื่องแต่งกายของคนเมืองหนาว แต่ท่านยอมใส่เหมือนกันเมื่อจำเป็น พ่อผมทำงานอยู่กรมประชาสงเคราะห์ นิสัยท่านเหมาะมากสำหรับทำงานในกรมนี้ เรื่องการสงเคราะห์คนช่วยเหลือคนแล้ว พ่อผมเป็นอดใจไม่ได้ ญาติพี่น้องมายืมเงินทองพ่อไม่เคยขัด เห็นเพื่อนหน้าเศร้าๆมานั่งคุย พ่อผมทายใจถูก ถามว่าเงินพอใช้ตลอดเดือนไหม เพื่อนพ่อได้โอกาสจึงออกปากยืม 200-300 พ่อผมให้ทันที พอเขาเอาเงินมาคืนให้ พ่อผมถามว่าไม่เดือดร้อนหรือ พอเขาได้ยินเขาบอกว่าหากันแทบแย่กว่าจะครบจำนวนมาคืนให้ตามกำหนดวันที่พูดไว้ พ่อยังให้เขาไปฟรีๆ 20 บาท 40 บาท พร้อมทั้งขอบใจเขาที่อุตส่าห์เอาเงินมาคืนให้ เรื่องขอทานแล้วพ่อไม่เคยขัด บางทีให้เสียจนขอทานประหลาดใจ พ่อเห็นเด็กวิ่งขายดอกไม้ขายหนังสือพิมพ์ ชอบใจนึกว่ามันรู้จักทำมาหากินช่วยพ่อช่วยแม่ บางทีให้สตางค์แกเฉยๆ โดยไม่รับหนังสือพิมพ์ เรื่องทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าพ่อทำอะไรมากเกินไป ผมไม่เห็นว่าดี ถ้าคนส่วนใหญ่เป็นอย่างพ่อผม คนเกียจคร้านในเมืองไทยก็สบาย เพียงแต่คอยแบมือขอก็พอกินพอใช้ นานเข้าอาจรวยกว่าคนให้ซะอีก ผมเคยคุยกับพ่อในเรื่องนี้ ผมบอกพ่อว่าพ่อทำไม่ถูก แทนที่พ่อจะโกรธผมว่าสู่รู้เกินผู้ใหญ่ พ่อผมกลับพูดเรียบๆว่า คนที่เขาบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากเรานั้น เขาต้องเดือดร้อน ลูกเคยเห็นคนมั่งมีศรีสุขมาขอความช่วยเหลือจากเราบ้างหรือ การช่วยปัดเป่าความเดือดร้อนของเพื่อนมนุษย์นั้น เป็นบุญ เวลาเราเดือดร้อนบ้างก็คงมีคนช่วยเหลือเหมือนกัน ผมไม่เคยเห็นใครมาช่วยเหลือเรา ผมเถียงพ่อ ก็เพราะเรายังไม่เดือดร้อนสิลูก พ่อตอบ นิ่งกันไปครู่หนึ่ง พ่อจึงพูดต่อไปว่า ลูกเกิดมาทีหลัง ลูกอาจไม่รู้ ชีวิตพ่อนั้นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ อย่างนี้ก็เพราะความช่วยเหลือของคนเป็นจำนวนมาก โดยตรงบ้าง โดยอ้อมบ้าง คนที่พูดว่าเจริญเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีใครช่วยเหลือนั้นโกหก เชื่อไม่ได้ คนเราต้องมีครูบาอาจารย์ ต้องมีผู้อุปการะมากหรือน้อยเป็นคนคนไป คนที่อยู่ในสังคม คนเป็นแสนเป็นล้าน ไม่มีใครช่วยเหลือเลยก็แสดงว่าเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการคบ มีคนไม่น้อยชอบพูดอย่างภาคภูมิว่าเขาดีขึ้นมาประสบผลสำเร็จขึ้นเอง ไม่มีใครช่วยเหลือ ที่เขาพูดเช่นนั้นก็ด้วยเห็นว่าเป็นเรื่องข้างโก้เก่ง แต่ผู้รู้จะมองเห็นว่าผู้นั้นไม่รู้จักคุณคน ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเองก็ไม่รู้จักคุณคน เพราะใครถามทีไรก็ตรัสตอบว่าตรัสรู้เอง ไม่มีใครเป็นครูอาจารย์ ผมทะลุกลางปล้องขึ้นมา พ่อไม่ตอบโดยตรง แต่กลับถามผมว่า ใครเป็นคนค้นพบสูตรปรมาณู ผมตอบว่าไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์เคยเรียนวิทยาศาสตร์กับอาจารย์อื่นๆหรือไม่ เคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆ ผมตอบ ความรู้เรื่องสูตรปรมาณูนั้น ใครสอนไอน์สไตน์ ไม่มี ผมตอบ แล้วไอน์สไตน์รู้ได้อย่างไร พ่อถาม ผมงงอยู่พักหนึ่ง แล้วตอบพ่อว่า ไอน์สไตน์ประมวลเอาความรู้ต่างๆ ที่เคยศึกษามา เอามาเป็นพื้นฐาน แล้วค้นพบสิ่งใหม่ ซึ่งไม่เคยมีใครพบมาก่อนเลย เมื่อลูกเข้าใจเรื่องของไอน์สไตน์ได้ ลูกก็ควรจะเข้าใจเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้ จริงอยู่พระพุทธเจ้าเคยศึกษาในสำนักอาจารย์ต่างๆเหมือนกัน แต่ความรู้ที่จะทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้านั้น มิได้ทรงศึกษาจากใคร ทรงค้นพบเอง จึงไม่ทราบจะอ้างใครว่าเป็นศาสดา ข้อที่แสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนไม่รู้คุณคน แต่ทรงหนักแน่นในกตัญญูกตเวที มีมากมายหลายเรื่อง เช่น เรื่องทรงปรารภจะเสด็จไปโปรดท่านดาบสทั้งสอง คืออาราระและอุทกะ เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ เสด็จไปโปรดพระพุทธบิดาและอื่นๆอีกมากมาย พรรณนาไม่หมดสิ้น ผมยอมแพ้ต่อพ่อในประเด็นนี้ ไม่รู้จะเถียงพ่ออย่างไร แต่ผมยังไม่เห็นด้วยกับการที่พ่อผมใจดีกับคนเกินไป ผมจึงวกกลับมาหาเรื่องเดิมอีก ผมว่าถ้าเราลำบากจะไม่มีใครช่วยเรา ผมพูด ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆ ผมมองไม่เห็นหน้าไหนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้ มีแต่คนเอาตัวไม่รอดและเห็นแก่ตัว ลูกดูถูกน้ำใจคนมากเกินไป พ่อว่า พ่อเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่ช่วยคนที่ควรช่วย เมื่อถึงคราวลำบากย่อมจะได้สหาย คือได้คนช่วยเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นผมสงสัยว่าพ่อทำความดีช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจเสียสละจริงๆ หรือพ่อหวังผลตอบแทนเพื่อให้คนอื่นช่วยพ่อบ้าง ทั้งสองอย่างแหละลูกเอ๋ย พ่อตอบ พ่อหวังผลตอบแทนบ้างเหมือนกัน หากเขาตอบแทนไม่ได้ก็แล้วไป เขาจะตอบแทนได้หรือไม่ได้ เราก็ต้องช่วยคนที่ควรช่วยอยู่นั่นเอง แล้วจะมีผลดีอย่างไร ผมถาม พ่อไม่ค่อยตอบปัญหาตรงๆ พ่อเล่านิทานให้ผมฟังว่าดังนี้ สมัยหนึ่ง พระราชาแห่งโกศลทรงเป็นที่พึ่งพำนักของผู้ไร้ญาติขาดมิตร และยากจนข้นแค้น พระทัยของพระองค์เปี่ยมด้วยพระกรุณาหาที่สุดมิได้ แม้ประชาชนชาวกาสีก็ยังเคารพยกย่องราชาแห่งโกศล ยิ่งกว่าพระราชาแห่งกาสีเอง ข้อนี้ทำให้พระราชาแห่งกาสีเกิดรู้สึกริษยา คิดจะกำจัดพระเจ้าโกศลเสีย จึงรับสั่งให้จัดกองทัพเพื่อรบแคว้นโกศล พระองค์ทรงประกาศว่า ดาบเท่านั้นจะพิสูจน์ได้ว่าใครยิ่งใหญ่กว่ากัน การรบพุ่งได้สิ้นสุดลงภายในเวลามิช้ามินานนัก พระราชาแห่งโกศลเป็นฝ่ายแพ้ ทรงหนีเข้าป่าไป ผู้ชนะประกาศว่า ผู้มีอำนาจทางอาวุธเท่านั้นที่จะพึงทำตนเป็นคนใจบุญสุนทานได้ ประชาชนทั้งประเทศพากันเศร้าสลด เพราะเห็นว่าผู้มีศีลธรรมกลับต้องได้รับภัยพิบัติต่างๆ พระราชาแห่งกาสีซึ่งบัดนี้ได้ครองโกศลอีกแคว้นหนึ่ง ทรงทราบถึงความอาลัยของประชาชนที่มีต่อพระเจ้าโกศลแล้วทรงไม่พอพระทัยมากขึ้น จึงประกาศไปทั่วนครว่าใครสามารถจับพระราชาแห่งโกศลที่หนีไปได้ จะได้รับรางวัลเหรียญทอง100เหรียญ แต่ประชาชนต่างพากันปิดหูปิดตาไม่ให้ความร่วมมือเลย พระราชาแห่งโกศลผู้พ่ายแพ้ต้องระหกระเหินใช้ชีวิตอยู่ในป่า ในรูปของนักพรตผู้พอใจในวิเวก วันหนึ่งมีคนเดินทางผู้หนึ่งมาพบพระองค์เข้า แต่ไม่รู้ว่าผู้นี้คืออดีตราชาแห่งโกศล เขาถามถึงทางที่จะไปสู่ราชธานีแห่งโกศลคือสาวัตถี ท่านต้องการไปสู่นครนั้นด้วยสาเหตุใดหรือสหาย พระเจ้าโกศลตรัสถาม คนเดินทางนั้นตอบว่า ข้าพเจ้ามีอาชีพเป็นพ่อค้าทางเรือ เรือของข้าพเจ้าอับปางลงในทะเลลึก ข้าพเจ้าสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องเที่ยวเร่ร่อนขอทานเขากิน ข้าพเจ้าทราบมาว่าพระราชาแห่งโกศลทรงเป็นที่พึ่งของผู้ไร้ญาติขาดมิตร พระองค์คงจักช่วยข้าพเจ้าได้บ้าง ไม่มากก็น้อย นักพรตฝืนยิ้มออกมาเพื่อกลบซ่อนน้ำตาของตนมิให้ใครสังเกตได้ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ถอนใจใหญ่แล้วพูดว่า มาไปกับเราเถิด เราจะพาท่านไปหาผู้ที่พอจะช่วยท่านได้ นักพรตนั้นนำชายผู้สิ้นเนื้อประดาตัวเข้าสู่ราชฐาน ค้อมศีรษะให้แก่พระเจ้ากาสีและพูดว่า อาตมาภาพคือราชาแห่งแคว้นโกศล มหาบพิตรได้เคยทรงสัญญาไว้ว่า จะพระราชทานเงิน100เหรียญทองแก่ผู้ที่นำอาตมาภาพมาถวายได้ บัดนี้ขอพระองค์จงพระราชทานรางวัลนั้นแก่สหายผู้นี้ของอาตมาภาพด้วยเถิด พระราชากาสีทรงจ้องมองดูนักพรตแปลกหน้าอยู่ครู่ใหญ่ แล้วประทับยืนขึ้นจากราชบัลลังก์ทรงพระสวนก้อง เราจะทำลายความหวังอันเพลิดเพลินของท่านเสียวันนี้ เราจะต้องชนะท่าน ทรงหยุดนิดหนึ่งแล้วรับสั่งต่อไปว่า ราชันได้โปรดรับแคว้นโกศลของพระองค์กลับคืนไปเถิด และขอได้รับดวงใจของข้าพเจ้าไปพร้อมกับดินแดนแห่งนี้ด้วย รับสั่งเสร็จทรงจับพระหัตถ์ทั้งสองของนักพรตทรงจูงดำเนินไปยังราชบัลลังก์แล้วทรงสวมมงกุฎประดับเพชรไว้บนเศียรของนักพรต ผู้ซึ่งขณะนั้นแปดเปื้อนไปด้วยฝุ่นละออง พ่อเล่าเรื่องนี้เพื่อให้ผมได้รับคติข้อไหน ข้อว่าการช่วยเหลือคนที่ควรช่วยนั้นย่อมจะได้รับผลดีเสมอ ผู้ที่เราช่วยอาจช่วยเราตอบแทนไม่ได้เพราะกำลังน้อย แต่บุญกุศลย่อมชักนำให้ผู้ที่มีกำลังพอช่วยเหลือเราได้มาช่วยเรา พระเจ้าโกศลได้รับแคว้นคืนเพราะพระทัยอันเปี่ยมด้วยเมตตาต่อผู้ยากไร้ ใครเป็นคนช่วยเหลือพระเจ้าโกศลให้ได้รับราชสมบัติคืน ลูกลองคิดดู พ่อผมมีความเชื่อเรื่องอย่างนี้มาก พ่อเชื่อเรื่องบุญบาป เรื่องผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบ ผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบ หรือผู้ทำความดีย่อมได้รับผลดี ทำความชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ความเชื่อของพ่อในเรื่องนี้มีอีกมาก ผมเห็นว่าพ่อควรจะดูกาลเทศะและสมัยบ้าง สมัยนี้คนทำดีเกินไปก็มักได้ชั่ว ส่วนคนทำชั่วหากทำให้เหมาะๆก็จะได้ดี ผมนึกว่าเพราะพ่อผมเป็นมหาเชื่อตามตำราเก่าๆที่คนเมื่อ1,000-2,000 ปีก่อนแต่งไว้ ความเชื่อของพ่อจึงไม่เข้ากับกาลเทศะ ยึดสุจริตเป็นทางดำเนินชีวิตจนกลายเป็นคนโง่ในสังคม แต่พอผมพูดถึงเรื่องนี้ทีไร พ่อผมก็พูดอยู่อย่างเดียวว่า แกต้องการให้คนอื่นประพฤติทุจริตต่อแกหรือ ถ้าแกต้องการให้คนอื่นสุจริตต่อแก ทำไมแกจึงไม่ทำสิ่งที่แกต้องการให้คนอื่นทำกับแก กลับมาติดตามรับฟังคตินิยายเรื่อง พ่อผมเป็นมหา ของอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และสวัสดีค่ะ